สิ เดี๋ยวค่อยตัดเล็บ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงแล้วมึงจะให้กูทำยังไง แล้วมึงจะให้กูทำยังไง
เออ เหี้ยตายหมดเลย
เฮ้ยอะจื้อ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  อะจื้อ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 อะจื้อจื้อ
หักคอ หักคอฮะ
อะจื้อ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  เรียบอะจื้อจื้อ อะจื้อ กู ทำพ่อมือไอ้อ้วนไอ้เหี้ยจื้อจื้อแต่มันด้วยจื้อจื้อ
เกรียนว่ะ
ให้กันให้กันให้
มันชอบกดไม่โดนอ่ะ
ทัดดาวกันให้ไปไกลๆมึงจะปาไปไหนเอ้ามันทัดตรงนี้ไอ้เหี้ย
เอา เอา
กูลืมตัวกูไปก่อน
กูรอรับเรียบร้อยแล้วเพื่อน อะจื้อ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  อะจื้อจื้อจื้อ อะจื้อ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  อะจื้อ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 กูเข่าไอ้เหี้ย อะจื้อจื้อ
อืม
สวยอุ้ย ไม่ให้
เอาปลาไม่ไป
ไม่ให้ไม่ให้ไป